กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงนี้เราจะไปดูการปั่นจักรยานจากเหนือสุดสู่ใต้สุดของประเทศไทยนะคะ ซึ่งนักปั่นจักรยานเพื่อสื่อสารข้ามวัฒนธรรมก็ได้เริ่มออกเดินทางจากพรมแดนไทยที่ติดกับเมียนมาแล้วนะคะ ก็คือที่ด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มุ่งหน้าสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะนี้เดินทางถึงอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายแล้วค่ะ เข้าสู่วันที่ สาม ที่คณะนักปั่นจักรยานเพื่อสื่อสารข้ามวัฒนธรรม ตามโครงการปั่นรวมใจไทยจำนวน สี่สิบ คน เพื่อส่งกำลังใจไปให้พี่น้องใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากจุดเหนือสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปยังจุดใต้สุดคืออำเภอเบตงจังหวัดยะลา ในวันนี้คณะนักปั่นได้เริ่มออกจากหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย มีนายคณะพลชัยปรมัตถ์ในอำเภอแม่ลาวนำข้าราชการและประชาชนมาร่วมปั่นและร่วมส่งคณะเพื่อเดินทางต่อไปยังพื้นที่อำเภอแม่สวยและอำเภอเวียงป่าเป้า ซึ่งเป็นจุดหมายต่อไป นายบูชาจันตระกูลเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างบริษัทการบินไทยซึ่งเป็นตัวแทนนักปั่นภาคกลาง เปิดเผยว่าการเข้าร่วมปั่นครั้งนี้ก็เพื่อต้องการแสดงความจงรักภักดี และอยากจะเห็นชายแดนภาคใต้เกิดความสงบสุข ซึ่งก็อยากให้ประชาชนร่วมส่งแรงใจและร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้คณะนักปั่นจักรยานเพื่อสื่อสารข้ามวัฒนธรรมตามโครงการปั่นรวมใจไทย ได้ปั่นจากจุดเริ่มต้นที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปยังจุดใต้สุดของประเทศไทยก็คืออำเภอเบตงจังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยแนวคิดปั่นสู่กลางใจคน ใช้เวลา สามสิบแปด วัน รวมระยะทาง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร ผ่านเส้นทาง ยี่สิบห้า จังหวัด และแวะพักทำกิจกรรมกับเยาวชนใน ยี่สิบเจ็ด โรงเรียน